สมาคมวิชาชีพ กำจัดแมลงนะฮะยินดีที่ได้ทำข้อตกลงกับสมาคมภาคเหนือนะฮะด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ทางสมาคมกำจัดแมลงภาคเหนือก็ยินดีนะครับสำหรับการเซ็น MOU ร่วม นะครับเรื่องของวิชาการหรือว่าเรื่องของงานต่างๆที่ทำให้ สมาคมทั้งสองสมาคมพัฒนา ในส่วนของธุรกิจเราให้เจริญแล้วก็พัฒนา ไป เรื่อยๆขึ้นอีกครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมกำจัดแมลงภาคเหนือและสมาคมวิชาชีพกำจัดแมลงนะครับ ที่วันนี้เราได้มีการเซ็น MOU ด้วยกัน ผมหวังว่าทั้งสองสมาคมจะมีความร่วมมือในเรื่องของงานวิชาการและความร่วมมือในกิจกรรม ส่วนอื่นๆ สืบเนื่องต่อไปครับ
ครับในงานเซ็น MOU ครั้งนี้ถือว่าสมาคมทั้งสองสมาคมเราก็ประสบความสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งและผมเองในนามอุปนายกสมาคมวิชาชีพกำจัดแมลงต้องขอขอบคุณสมาคมกำจัดแมลงภาคเหนือ และคณะกรรมการทุกท่าน งานนี้ จะต้องเกิดผลสำเร็จ อย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับสมาคมกำจัดแมลงภาคเหนือครับขอขอบพระคุณสมาคมวิชาชีพกำจัดแมลงนะครับที่ได้เข้ามาเซ็นMOU ร่วมกันในวันนี้แล้วก็ งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับแล้วเราจะก้าวไปด้วยกันครับผม
สมาคมวิชาชีพกำจัดแมลงผมก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ ล่าสุดของเขานะฮะผมยินดีครับเห็นความพัฒนาก้าวหน้าของสมาคมผมมีอะไรช่วยได้ยินดีครับเท่าที่จะทำได้เพราะเวลาที่มีอยู่เนี่ยผมอุทิศให้กับส่วนรวมอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
การเซ็น MOU วันนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นสมาชิก ของสมาคมกำจัดแมลงภาคเหนือ ผมมีความรู้สึก ยินดีในการมาเซ็น MOU วันนี้นะครับ ความรู้สึกของผม คิดว่าเราจะสามารถพัฒนา ในด้านวิชาการ วิชาชีพกำจัดแมลง ได้ดีต่อไปนะครับ
ครับ ผมในฐานะสมาคมวิชาชีพกำจัดแมลงนะครับ ผมมีความ ปลาบปลื้มปิติ ที่วันนี้ได้มาร่วมเซ็น MOU กับ สมาคม ภาคเหนือ นะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ไปอีก นานๆและหลาย ๆ ครั้งครับผม